สวัสดีครับพี่น้อง เดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยของทุกปีก็จะเป็นช่วงของการซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ อย่างปีนี้ค่อนข้างสิแล้ง เพราะว่าฟ้าฝนก็ตกบ่ค่อยดี อากาศก็ร้อนแรงนะครับ บางมื้อก็ตกไป สามสิบเก้า องศาเนาะครับ ก็มีผลกระทบต่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ มันเฮ็ดให้ออกช้า อย่างปีนี้เม็ดมะม่วงกำลังเริ่มเก็บก็เพิ่งเก็บหว่างวันที่สิบเก้ามีนาครับ ซุเที่ยวนี่เริ่มเก็บตั้งแต่กุมภาประมาณวันที่ยี่สิบกุมภานะครับ ก็เริ่มเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้ว แต่ว่าปีนี้นี่เก็บช้ากว่าปกติ ก็ญ้อนสาเหตุของคำว่าภัยแล้งนี่แหละครับ มื้อนี้มีลูกค้ามาขายให้ครับ แต่มาแบบแปลกๆนะครับ เพิ่นใส่อิหยังมาครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ สำหรับลูกค้าที่มาแบบเซอร์ไพรส์ก็คือเพิ่นใส่กล่องนมมาขายเลยครับนี่ กล่องนมมะม่วงหิมพานต์ครับ ซุเที่ยวก็มีแต่คนใส่ลัง โอ้ยบ่แม่น ใส่กระสอบปุ๋ยใส่ถุง มาเป็นส่วนใหญ่ แต่มื้อนี้เซอร์ไพรส์อีหลีครับ ใส่กล่องนมมาเลย เอาสั่งให้ทั้งกล่องนมนั่นแหละครับ จำนวนน้ำหนักก็สามกิโล กิโลละยี่สิบบาทก็หกสิบบาทพอดีครับตัวนี้ นี่แหละครับสามกิโลพอดีครับกล่องนม โอ้ยลังนมเลย อ่า สาเหตุที่สั่งเอาน้ำกล่องไอ้ตาสั่งหน่อยมาสั่งนะครับ ส่วนใหญ่มันปีนี้มันแล้ง น้ำหนักมันก็สิบ่ค่อยได้ปานใด บางคนก็เก็บได้น้อย บางทีดอกหล่นดอกหยัง ก็ต้องเอาตาชั่งน้อย เวลาเบิ่งขีดเบิ่งหยังมันง่ายครับ มันสะดวกมันง่าย เบิ่งขีดมันง่าย อืมเนาะมันจับกระสอบปุ๋ยหายในเบิ่งจะเข้าเดี๋ยวหายเทเม็ดมะม่วงกัน อืมจับจับปากทุ่งทุกคนก็ได้ โอ้ย ปีนี้แล้งแห้งมาบ่เคยซื้อเม็ดมะม่วงได้ถุงสองถุงสี่เด้อปุ๋ยสองปุ๋ยจังสี่เด้อสุเถียวมีแต่เป็นตันเป็นตันเลยได้มือหนึ่งมือละตัน อีกสาเหตุประการหนึ่งครับที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เริ่มสิบ่มีนะครับ ก็คือยุคนั้น <coughs> ยุคนั้นคนปลูกมะม่วงหิมพานต์หลายยุคหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว เม็ดมะม่วงหิมพานต์คนปลูกหลายครับ ปลูกหลายหลังจากนั้นมา ยางเป็นราคาครับ ยางเป็นราคาคนก็ตัดปลูกยาง ก็เริ่มมะม่วงหิมพานต์ก็เริ่มลดหน่อยถอยลง หลังจากปลูกยางแล้วครับ กำลังมาแรงฮอตฮิตครับคือสวนทุเรียน ก็เลยพอเฮ็ดให้คนปลูกทุเรียนเป็นส่วนใหญ่มะม่วงหิมพานต์ก็เลยเริ่ม เริ่มน้อยลง เว้าง่ายๆก็คือเริ่มขาดตลาดครับ ผมแต่ว่าราคาก็บ่ค่อยดีครับปีนี้ ปีสองห้าหกสี่นี่ราคาบ่ดี ราคาเถ้าแก่รับอยู่อุบลตอนนี้ มื้อนี้นะครับ วันที่ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่นรับอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทนะครับมื้อนี้ จากการพูดคุยวังไอ้ สักพักหนึ่งนะครับ ก็ต้องทำใจแหละครับ ตามสภาพเศรษฐกิจยุคโควิดนะครับ แต่ก่อนเคยซื้อได้เป็นตันครับ ช่วงนี้ มื้อนี้เวลานี้ คันได้จักสองกระสอบก็คือสิพอได้ค่ากับข้าวครับพี่น้อง <laughs> อ้าวก็ว่ากันไปครับ ได้น้อยได้หลายก็สู้กันต่อไป ได้น้อยก็ใช้ตามน้อยครับ ประหยัดอดออมลง นะครับ เพื่อความอยู่รอดในสภาพเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ